สวัสดีครับทุกคน ผมตั้มจาก Leafandfern นะครับ ที่ทุกคนเห็นนี่ เรามีองุ่นให้คุณแม่ทานแล้วนะ อันนี้คือติดแล้วนะครับ หลายช่อเลยเป็นองุ่นรูสเพอร์เลตนะครับ เป็นองุ่นเขียว นะที่มี Brix ในความหวานค่อนข้างสูงนะครับ เกือบ 20 เลย แล้วทีนี้ข้อดีคือเขาไร้เมล็ดนะครับ เป็นการทดลองปลูกในสวนหลังบ้านของ Leafandfern นั่นเองนะครับ ต้นนี้ปลูกมาประมาณ 1 ปี ปลูกในเข่งนะครับ แล้วก็ทำข้างเองให้มันวนไปนะครับศัตรูพืชตอนนี้ที่เห็นเลยก็จะมีเรื่องใบสนิมนั่นเองก็ไม่มีปัญหาครับ เด็ดออกได้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องปลูกก็จะเน้นกาบมะพร้าวสับผสมดินนะครับ แล้วก็ตอนนี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะครับ กับองุ่นรูสเพอร์เลตนะครับ เป็นองุ่นเขียวไร้เมล็ดที่น่าทานมากนะครับ ฝากทุกคนในหน้าแรกของ Leafandfern นะครับ ฝากกดติดตามทีนะครับ ทุกคนในช่องทางออนไลน์ต่างๆ หรือกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Leafandfern นะครับ ช่อดอกเล็กๆ น้องออกมาเต็มเลยนะครับ ค่อนข้างน่ารักไว้ ตั้ม Leafandfern จะมาอัปเดตทีนะครับทุกคน